ศูนย์บ่พ่อเสียเวลาเวลาอีกไปเนาะ
นั่ง หันดากให้ผู้ชม
มาพ้นพิสัยกูจะเป็นยากแล้วยากซ่าขี่รถมาเฮากะบอกน้ำดีๆแหม่คนขับรถไม่จังใดจังบอกเป็นตาหนายแท้
คุณหมอไงค่ะใจเย็นๆค่ะ
ฉันบ่ทันได้เครียดดอกร่องพิจารณาซอยสันในฉันสิเครียดบ่ ขี่รถมาแหมเฮาก็ถามเนาะเป็นจังไดซูเฟอร์ขับรถมุมโอ้ยสาวเด็กขับพยาดำหำเหม็น
คุณหมอไงค่ะใจเย็นๆก่อนค่ะ
ฉันบ่ทันได้เครียดดอกครับพิจารณาซอยสันในสันสิเครียดบ่ ฉันขึ้นรถมาด้วยความปรารถนาดีของคุณหมอสวยๆยังสันสันก็เลยถามเป็นจังไดเนาะคุณพ่อขับรถมุมลูกมุมเต่าบ่ได้ขึ้นได้คำบ่สันดอกจังไดจังว่าบ่ได้ขับดอกครับปกติเป็นผู้จัดการธนาคารพะนะ มาเมื่อนี้มาขับถือว่าขับให้หมาขี่ประสัน กุละสูนหลายข่อยก็ได้ว่าโอ๊ยสุมือกับบ่ได้ขี่รถดอกค่ะสุมือยางเอามือนี้ถือว่าขี่ให้หมาขับข่อยก็ได้ว่าจังสี่ดอก
พอฟาวแน่คนไข่นั่งรอเมื่อยแล้ว
มาพ่อกินปั๊บเปิดคลินิกจังไดยังพ่อหมานางเต็มสืบลืบอยู่
อ้าว
เอา
ทำไมคุณหมาบอกแบบนี้ล่ะครับหมอเอา
แม่สุเรียนมาแตใส่กระดอกกระเดียแถ
มาหาหมาค่ะ
มีแต่ผู้ให้ตูสูตีซีอยู่
ป้า สมเหลือใจแท้
ฉันบอกหลายเทียแล้ว ฉันบอกหลายเทียแล้ว บอกว่าจะฝ่าเปิดคลินิกบอกให้ปีตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ฝ่าเปิดที่แตกอีหยัง เป็นหน่อยเป็นไรกับหูจักอาการเจ้าของอยู่ตัวมันแลนมาตายอย่างแต่คลินิก เหลียวเบิ่งนี่ก็เปิดคลินิกมาบ่มีดอกคนดีนะมีแต่คนไข่ ผู้จักว่าสูสิเจ็บสิเป็นไปยังสูจังมาซื้อยาพาราสแตกรัดไว้ บ่มีลูกบ่มีหลานติสูไปยังจังบ่ส่งไปเรียนหมอ
โอ้ยคุณหมอค่ะใจเย็นๆก่อนค่ะ
เหลียวเบิ่งแน่เดี๋ยวนี่แหละฉันอยากฉันเลยจักรู้อยู่ตัว หวยออนไลน์ในกระเป๋าฉันเต็มอยู่นี่ตรวจบ่ทันได้เบิดอยู่ ฉันว่าเมื่อวานนี่ตาบอดมาหาสันบ่มีเวลาเบิ่งให้สันเอาระบวงกิมใบสองหน่วยอยู่หลังคลินิกกันนะ ศูนย์กันว่าอีหนึ่งเหยียบน้ำแทง จักไปลองตายยังแต่เหยียบน้ำแทงสันอีข้านเบิ่งให้สันเอามีดผ้าไว้ สองขาหอยตอกตอนอยู่หลังคลินิกกันนะ กันว่าไทยพ่นพิสัยมาออกลูกอีแม่เอ้ยแม่ไม่แม่ม่านไม่ออกลูกยากยากข่อยละนายหลายฉันบ่มีเวลาเบิ่งให้สเล็กโกยตับโกยไตโกยใส่โกยพุ่งออกมาลืมต่อลูกเขาว่าเป็นตายค่าทองแม่เลยวุปดี
คุณหมอ
อีหยัง
ไผ่แย่งมึงเบามึงเบาผู้เดียวเลยเนี่ยคุณหมอ
นางอยู่ซื่อ
ให้กูนั่งเป็นเกือกอยู่ติหมอ
ฉันบ่รักษาดอกค่ะมื่อนี้ฉันยากเอากุญแจมาฉันสิล็อกแม่นตายกองกันเอเลค่าคลินิกอยู่นี่ละ
แม่มันนี่สู
ผ้าข่อยเมียนะอาม
เป็นหมอจะไหนก็ศูนย์แท้
เป็นกูมาถือทางวะล่ะ
ผ้าข่อยเมียนะ
หยุดเขามาเราก็นั่งอยู่ซื่อไปเอาเก้าอี้มาให้คุณหมอนั่งดู
นั่งลงบักลา
นี่มันกูมาหาหมอกูมาตายเนาะ
อีฮานี่ก็ใส่แมนคือคนเป็นโปลิโอ เดี๋ยวเบิ่งดู
เชิญนะคะคุณหมอ
มึงเป็นอีหยังนี่เป็นผู้ซอยหมอตี
เป็นผู้ช่วยหมอจ้า
เดี๋ยวเบิ่งหน้ากวนซุ่มปันนุน คนเม